สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมกับสัปดาห์ที่เรียกว่าเป็นการฉลองมหาสงกรานต์นะคะคุณผู้ชมโดยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาเริ่มต้นกันที่ภารกิจนะคะของท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะที่จะหารือในเรื่องประเด็นของยางพาราค่ะแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรนะคะเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะณ สหกรณ์กองทุนสวนยางฉลองนะคะน้ำขาวพัฒนาจำกัดอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อที่จะดูกระบวนการรับน้ำยางค่ะซึ่งรับซื้อจากเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ค่ะเพื่อแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควันนะคะรวมทั้งรับฟังการดำเนินโครงการ Rubber Authority of Thailand นะคะจากนั้นก็ได้พบปะกับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์และหารือประเด็นยางพาราค่ะและผลผลิตทางการเกษตรนะคะโดยประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวในนามของเครือข่ายสถาบันขอขอบคุณท่านนายกและรัฐบาลนะคะรวมถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ช่วยผลักดันให้ยางพาราเนี่ยสูงถึง เก้าสิบ กว่าบาทต่อกิโลกรัมนะคะทำให้เกษตรกรหลุดพ้นจากหนี้สินค่ะสิ่งที่รัฐบาลทำเป็นสิ่งที่มาถูกทางแล้วขอให้สู้ต่อไปนะคะพร้อมกันนี้เสนอประเด็นหารือเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอุปสรรคสำคัญค่ะคุณผู้ชมอาทิ หนึ่ง โครงการการขอสนับสนุนสินเชื่อเงินทุนหมุนเวียน สถาบันเกษตรกรนะคะเพื่อที่จะรวบรวมยางพาราที่หมดอายุไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้นำเข้าเสนอครม.พิจารณาด้วยนะคะ สอง โครงการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐค่ะ สาม วาระกรรมการกรณีประธานเพื่อให้การบริหารงานสหกรณ์เดินหน้าต่อไปได้เป็นต้นค่ะในโอกาสนี้ท่านนายกได้กล่าวทักทายเกษตรกรชาวสวนยางนะคะและกล่าวว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาดูขั้นตอนกระบวนการในการผลิตยางแล้วก็ตั้งใจที่จะมาอยู่แล้วนะคะแม้จะรับทราบว่าราคายางเนี่ยเป็นราคาที่ดีแต่ก็อยากที่จะมารับฟังโดยตรงจากเกษตรกรชาวสวนยางนะคะเพื่อที่จะมาดูว่ามีแนวทางใดที่จะทำให้ดียิ่งขึ้นต่อเนื่องนะคะพร้อมย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งใจที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ทุกคนไม่เพียงแต่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังให้ความสำคัญในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรต่างๆนะคะทั้งน้ำมันปลาน้ำมันปาล์มนะคะยางพาราซึ่งในเรื่องของยางประเทศไทยเป็นประเทศที่คุมการผลิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยางพาราทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสกัดกั้นยางเถื่อน จึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะโดยรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะกรมศุลกากรกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงค่ะขณะเดียวกันก็จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าจำนวน supply ในตลาดเนี่ยจะน้อยลงไปก็จะทำให้ราคายางสูงขึ้นอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังมีผู้ที่กระทำผิดอยู่เราต้องทำงานอย่างเข้มงวดต่อเนื่องต่อไปและจะพยายามให้ราคายางดีต่อไปนะคะสำหรับสถานการณ์ยางนะคะการผลิตยางในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยคุณผู้ชมข้อมูลจากสำนักงานการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะระบุว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ยมีการปลูกยางมากเป็นอันดับสองของภาคใต้นะคะรองจากสุราษฎร์นะคะ สองหมื่นเก้า สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสอง รายนะคะพื้นที่เนี่ย พื้นที่ที่เปิดกรีดแล้วเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไร่นะปริมาณการผลิตจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบ ตันนะผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่จำนวน สองร้อยสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่นะคะแล้วก็พันธุ์ที่นิยมปลูกก็คือ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อย นะพื้นที่ปลูกยางมากเป็นอันดับ ห้า อันดับแรกเนี่ยนะคะโดยสถานการณ์การผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยคุณผู้ชมพบว่าเนื้อที่ยืนต้นของยางพาราเนี่ยคุณผู้ชมลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเนื่องจากว่าเกษตรกรเนี่ยโค่นต้นยางอายุมากค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะไปปลูกพืชอื่นทดแทนอย่างเช่น ปาล์มน้ำมันก็ดีนะคะไม้ผลต่างๆนะคะในส่วนของพื้นที่กรีดเนี่ยคุณผู้ชมก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าการขยายพื้นที่ปลูกใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเริ่มที่จะให้ผลผลิตได้ในปีนี้นะส่วนผลผลิตก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นค่ะเนื่องจากสภาพอากาศนะคะเอื้ออำนวยนะคะมีวันกรีดเพิ่มขึ้นประกอบกับมีพื้นที่กรีดได้เพิ่มขึ้นขณะที่ในด้านของราคาในช่วงเดือนมกราคมจนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาขยับสูงขึ้นค่ะมาต่อกันที่เรื่องของฟุตบอลสโมสรฟุตบอลยุโรปนะคะที่มาตั้งสำนักงานที่ไทยกันบ้างนะคะเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชมนะอาคารรัฐสภากรุงเทพนะคะ นายมิชาเอล ดีเดริชนะคะรองประธานกรรมการบริหารสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกค่ะพร้อมกับรอยมาคายค่ะนักฟุตบอลในตำนานของสโมสรค่ะเข้าเยี่ยมคารวะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะโดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้สรุปสาระสำคัญดังนี้ค่ะ ว่าท่านนายกเนี่ยยินดีมากๆเลยนะคะที่ท่านรองประธานกรรมการบริหารสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกได้มาเยือนประเทศไทยและได้พบหารือนะคะโดยสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกนับเป็นสโมสรฟุตบอลชั้นนำของเยอรมนีและก็ของโลกด้วยนะคะและยินดีที่ทราบว่ามีความสนใจที่ทางสโมสรจะขยายธุรกิจมายังภูมิภาคเอเชียนะคะโดยได้จัดตั้งสำนักงานในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะหวังว่าจะได้ร่วมมือกันมากขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะในด้านของการฝึกอบรมฟุตบอลสำหรับเยาวชนไทยนะคะส่วนรองประธานกรรมการบริหารสโมสรก็ยินดีที่ได้มาเยือนไทยค่ะซึ่งสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกถือว่ามีแฟนคลับแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยก็ได้ร่วมมือกับพันธมิตรจัดตั้งสำนักงานในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพและความเหมาะสมของไทยในการขยายธุรกิจเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับแฟนคลับในไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังได้มีการหารือนะคะเกี่ยวกับการขยายโอกาสทางธุรกิจในไทยนะคะโดยรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายส่งเสริมให้ไทยเป็นจุดมุ่งหมายนะคะของทางบริษัทต่างชาติค่ะมีสิทธิประโยชน์ในการลงทุนนะคะรวมถึงนโยบายของ Long Term Visa ด้วยนะคะรวมถึงไทยเนี่ยมีความได้เปรียบด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ที่มีคุณภาพซึ่งสโมสรก็ได้หารือกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะคะเพื่อที่จะศึกษารายละเอียดนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีหวังว่าจะได้กระชับความร่วมมือนะคะกับสโมสรเพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะความร่วมมือในด้านการฝึกอบรมนักฟุตบอลก็ดีนะคะแล้วก็บุคลากรในฟุตบอลไทยก็จะ ให้มีฝีมือแล้วก็มีทักษะในระดับโลกด้วยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจวินัยจราจร เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน และความปลอดภัยของผู้ร่วมเดินทาง สงกรานต์ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ
กลับมากับรายการ เอ็น บี ที South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมเนื่องด้วยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของมหาสงกรานต์ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะคุณผู้ชมทางรัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้มีการสั่งทุกหน่วยงานในสังกัดค่ะคุณผู้ชมเตรียมพร้อมที่จะดูแลประชาชนนะคะเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะนายแพทย์ดิเรกขำแป้นค่ะรองอธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็ผู้แทนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะสำนักงานตำรวจตำรวจแห่งชาติแล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะร่วมกันแถลงข่าวขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะคะนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าสืบเนื่องจากรัฐบาลเองได้มีการประกาศให้มีการจัดกิจกรรมมหาสงกรานต์ World สงกรานต์ Festival นะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ยี่สิบเอ็ด วันค่ะเพื่อที่จะเฉลิมฉลองในโอกาสที่ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะคะรวมทั้งมีการประกาศวันหยุดราชการช่วงเทศกาลสงกรานต์ ห้า วันค่ะตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพื่อให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านและท่องเที่ยวซึ่งเมื่อมีการใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากนะคะประกอบกับพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศมีการจัดงานประเพณีและงานรื่นเริงค่ะทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกตินะคะในปีนี้กระทรวงสาธารณสุขและศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนจึงประกาศดำเนินงานเข้มข้นค่ะเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุทางถนนลดผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตในช่วง เจ็ด วันนะคะระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะรวมทั้งได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดและบุคลากรเตรียมความพร้อมในการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เลยค่ะนายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อนะคะในช่วง เจ็ด วันเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้น สองพันสองร้อยสาม ครั้งด้วยกันนะคะเสียชีวิต สองร้อยหกสิบสี่ ราย และบาดเจ็บรุนแรง สองพันสองร้อยแปด รายค่ะ สาเหตุหลักมาจากการขับรถเร็วนะคะ ดื่มแล้วขับตัดหน้ากระชั้นชิดนะคะ โดยในปีนี้ทางสาธารณสุขตั้งเป้าว่าจะให้ลดลงให้ได้ครึ่งหนึ่งของมาตรการที่เข้มข้นของทุกฝ่ายนะคะสำหรับการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของผู้ขับขี่ที่ประสบอุบัติเหตุนั้นไม่สามารถตรวจวัดโดยวิธีเป่าลมหายใจผ่านเครื่องตรวจได้นะคะพบผู้ขับขี่ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกฎหมายกำหนดถึงร้อยละ สามสิบสามจุดห้า สาม นะคะส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์ร้อยละ แปดสิบจุดสี่หก ค่ะผู้บาดเจ็บที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วก็ผู้เสียผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้สวมหมวกนิรภัยเกือบร้อยละ เก้าสิบ เลยคุณผู้ชมเมื่อเกิดอุบัติเหตุจึงทำให้มีการบาดเจ็บรุนแรงหรือเสียชีวิตนะคะดังนั้นผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยขอให้สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลนะคะ ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเลยนะคะส่วนผู้ที่เดินทางรถยนต์รถรับจ้างรถโดยสารสาธารณะก็ให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะคะหากเป็นเด็กเล็กก็ควรที่จะจัดหาที่นั่งนิรภัยหรือว่าคาร์ซีทให้กับเด็กด้วยนะคะโดยในช่วงท้ายค่ะนายแพทย์ชลน่านหวังว่าพี่น้องประชาชนจะเดินทางไปกลับและท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยสุขกายสุขใจทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดและบุคลากรเนี่ยเตรียมความพร้อมดูแลประชาชนแล้วนะคะหากเกิดเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตถึงชีวิตสามารถใช้สิทธิ์ยูเซฟนะคะ เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทั้งของรัฐหรือเอกชนโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤตหรือสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมทางด้านนายแพทย์โอภาสค่ะคุณผู้ชมก็ได้กล่าวว่าขอให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะนำข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนของปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมาวิเคราะห์หาสาเหตุนะคะพฤติกรรมเสี่ยงนะคะจุดเสี่ยงแล้วก็สะท้อนปัญหาให้กับทางสปท.จังหวัดแล้วก็อำเภอนะคะเพื่อที่จะวางแผนแก้ไขค่ะและออกมาตรการระดับพื้นที่ทั้งนี้ในช่วงสงกรานต์ในแต่ละปีเนี่ยคุณผู้ชมจะมีผู้บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นมากกว่าในช่วงปกตินะคะเฉลี่ยวันละ สามพันห้าร้อย รายเลยนะคะแล้วก็คาดว่าสงกรานต์ปีนี้ก็จะมีการเดินทางท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นค่ะจึงขอให้ประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดอุบัติเหตุด้วยการขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะคะเพื่อที่จะให้บุคลากรทางการแพทย์ได้มีเวลาที่จะดูแลผู้ป่วยอื่นๆได้อย่างเต็มที่นะคะส่วนในเรื่องของปัญหาการดื่มแล้วขับเนี่ยยังมีแนวโน้มว่าไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะคะคุณผู้ชมนายแพทย์ดิเรกกล่าวว่ายังพบการขายนะคะในสถานที่และเวลาห้ามขายอยู่นะคะจึงเน้นย้ำให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยทำงานเชิงรุกในช่วงเทศกาลนะคะให้ออกตรวจเตือนประชาสัมพันธ์บังคับใช้กฎหมายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วงเทศกาลด้วยนะคะทางด้านของนายแพทย์พงเทพวงศ์วชรไพบูลย์ค่ะผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสกล่าวว่าสสสเองขับเคลื่อนและเน้นย้ำในเรื่องของดื่มไม่ขับนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สสสเนี่ยก็ได้รณรงค์นะคะภายใต้แคมเปญดื่มไม่ขับสงกรานต์กลับบ้านปลอดภัยนะดื่มเหล้าเมาถึงสมองนะเผยแพร่สปอตรณรงค์ชุดกล้าเสี่ยงค่ะเพื่อที่จะสื่อสารให้เห็นถึงผลกระทบของแอลกอฮอล์ที่จะส่งผลต่อสมองนะคะส่วนที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกทำให้มีความกล้านะคะคึกคะนองและกล้าเสี่ยงมากขึ้นแล้วก็ยังผลิตสื่อชุดความรู้เนื้อหาดื่มไม่ขับนะพร้อมสื่อรณรงค์ส่งต่อครอบครัวเพื่อนแล้วก็ภาคีเครือข่ายอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจวินัยจราจร เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน และความปลอดภัยของผู้ร่วมเดินทาง สงกรานต์ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่วง Linkin Park เนี่ยได้สูญเสียเชสเตอร์ บินนิงตันนะคะนักร้องนำคนสำคัญของวงค่ะพวกเขาเนี่ยก็ยังคงดำเนินกิจกรรมของวงต่อไปไม่ว่าจะเป็นการออกซิงเกิลเพลงนะคะที่มีเสียงของเชสเตอร์อย่างเพลง Lost ก็ดีนะคะ Finding Myself นะคะแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดอย่าง Friendly Fire นะคะแต่ว่า Linkin Park เนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกทัวร์คอนเสิร์ตอย่างที่แฟนๆคาดหวังกันนะคะโดยไมค์ชิโนดะได้เคยกล่าวไว้ในสตรีมมิ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ว่าไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องของทัวร์คอนเสิร์ตและไม่มีการพูดคุยเกี่ยวกับการทำอัลบั้มใดๆนะคะซึ่งตัวเขาเองก็จะพูดให้มากขึ้นแต่ทุกครั้งที่เวลาวงพูดอะไรทำอะไรคนก็จะเริ่มปั่นกระแสนะซึ่งอย่าทำแบบนั้นเลยเดี๋ยวจะผิดหวังซะเปล่าๆนะคะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักร้องนำคนใหม่ของ Linkin Park หลุดออกมาจากทางเจ กอร์ดอนแห่งวง Orgy นะคะว่าเขาได้ยินมาว่า Linkin Park กำลังวางแผนที่จะทำวงต่อโดยที่ไม่มีเชสเตอร์นะซึ่งมันก็คงยากที่ไม่มีเชสเตอร์แต่เราจะได้เห็นกันและผมเองก็ได้ยินมาว่าตอนนี้เขาได้นักร้องนำสาวคนใหม่แล้วอย่าถามผมเลยเพราะผมเองก็ไม่แน่ใจหรอกว่านักร้องนำคนใหม่คือใครแต่ผมได้ยินมาว่านักร้องนำคนใหม่จะเป็นผู้หญิงแต่เรื่องที่พวกเขาจะทำวงต่อต่างหากล่ะที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะหลังจากที่มีข่าวแว่วออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เกิดการคาดเดาขึ้นมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องนำสาวคนนี้อาจจะเป็นนักร้องชาวญี่ปุ่นหรือเปล่านะคะเพราะไมค์ชิโนดะเองก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะมีบางคอมเมนต์เดาว่าเป็นอาโดะนะคะนักร้องสาวเสียงทรงพลังผู้ที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตนแต่ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าอาโดะเป็นศิลปินที่เก่งมากก็จริงนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเธอจะสามารถเข้าร่วมวง Linkin Park ได้นะคะเพราะว่าเธอเป็นคนเก็บตัวแล้วก็ไม่มีความมั่นใจอื่นนอกจากเสียงของเธอนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันใดๆออกมาจากวง Linkin Park นะคะว่านักร้องนำคนใหม่คนนี้เนี่ยจะเป็นใครแต่ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะคะเพราะว่าทางไมค์ชิโนดะเนี่ยก็เคยพูดเอาไว้นะคะว่าผมเนี่ยไม่อยากจะได้นักร้องนำที่มีเสียงเหมือนเชสเตอร์แค่รู้สึกแปลกๆซึ่งผมไม่คิดว่าจะมีใครดีได้เท่าเชสเตอร์อีกแล้วนะคะทำไมผมจะต้องอยากร่วมงานกับเชสเตอร์คนที่สองด้วยล่ะนั่นคือสิ่งที่ทางไมค์เคยกล่าวเอาไว้นะคะเอาเป็นว่าในปี ส องพันยี่สิบสี่ เนี่ยคุณผู้ชมทาง Linkin Park อาจจะมีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรอีกนะคะซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้นอกจากทางวงนั่นเองนะคะเอาเป็นว่ารอติดตามกันแล้วกันค่ะจบไปในเรื่องของดนตรีฝั่งอเมริกาเราจะกลับมากันที่เรื่องของกีฬาฟุตบอลไทยลีกในบ้านเรานะคะซึ่งต้องบอกว่าไทยลีกสามมีสองทีมจากแดนใต้นะคะที่มีลุ้นที่จะขึ้นชั้นไทยลีกสองอยู่สองทีมด้วยกันนะคะซึ่งผลการแข่งขันในนัดสุดท้ายนี่แหละค่ะจะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะมีโอกาสได้เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสองนะคะเราจะมาเริ่มต้นกันที่ทีมพัทลุง เอฟ ซี กันก่อนเลยค่ะโดยทางด้านของพัทลุง เอฟ ซี จะบุกไปเยือนอ่างทอง เอฟ ซี นะคะที่เก็บได้สามแต้มนะคะครึ่งแรกเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยคุณผู้ชมทำอะไรกันไม่ได้เลยนะคะไม่มีประตูเกิดขึ้นค่ะจนเมื่อเกมครึ่งหลังดำเนินไปได้ไม่เท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมในนาทีที่ห้าสิบสามค่ะพัทลุงก็ได้ประตูแรกจากถาปกรณ์มากมีค่ะทำให้พัทลุงใจชื้นไปก่อนนะคะได้ประตูขึ้นนำศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะแต่เกมนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทางอ่างทองเจ้าบ้านเนี่ยเขามาได้ประตูตีเสมอค่ะจากคูอัสซี่เหยาเฮอร์แมนนะคะในนาทีที่หกสิบหกนะคะคุณผู้ชมหลายคนคิดว่าเกมเนี่ยอาจจะจบลงแบบนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าทางอ่างทอง เอฟ ซี เนี่ยเขาได้จุดโทษแล้วดันพลาดไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวนะคะแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยพัทลุง เอฟ ซี เขามาได้ประตูขึ้นนำจากก้องภพอาจเสริมค่ะทำให้พัทลุง เอฟ ซี คว้าสามแต้มไปอย่างสุดอัศจรรย์เลยทีเดียวนะแต่ทางพัทลุงจะเข้าไปชิงอันดับสามไม่ได้นะคะคุณผู้ชมหากไม่ได้ลุ้นผลการแข่งขันระหว่างสงขลา เอฟ ซี แล้วก็น็อตกรุงเทพนะซึ่งทั้งสองทีมเองก็หมายมั่นปั้นมือว่าอย่างไรก็ตามต้องคว้าสามแต้มเพื่อให้ได้เป็นหนึ่งในทีมที่ได้ลุ้นเลื่อนชั้นไปไทยลีกสองนะคะต้องบอกว่าเกมที่สงขลาเนี่ยร้อนแรงไม่แพ้อากาศเลยจริงๆแล้วก็เกมนี้ทาง เอ็น บี ที สงขลาเราก็ได้ไปดำเนินการถ่ายทอดสดด้วยนะคะโดยทางน็อตกรุงเทพมาได้ประตูขึ้นนำเจ้าถิ่นไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบสอง นะคะจากโมฮัมเหม็ดโคอาดิโอนะคะซึ่งพอหลังจากที่เสียประตูแรกไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทางโค้ชทิกุชิเองเนี่ยเขาก็ เปลี่ยนตัวอยู่หลายตำแหน่งเลยคุณผู้ชมเพื่อที่จะตามหาประตูแรกในนัดนี้ให้ได้นะจนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมสงขลา เอฟ ซี มาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะคะจากอาดัมลัสมาลอมานอนะคะแล้วก็ไม่มีประตูเพิ่มนะคะคุณผู้ชมจบเกมสงขลา เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของน็อตกรุงเทพหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะทำให้ทั้งสองทีมน่ะ จบนัดสุดท้ายที่ หก แต้มนะคะ อกหักแพ็คคู่เลยทีเดียวไม่สามารถเข้าชิงรอบชิงที่ สาม ได้นะคะ โดยทีมที่จะได้ไปเล่นรอบชิงที่ สาม เพื่อที่จะคว้าโอกาสเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก สอง ก็จะเป็นทางด้านของพัทลุง เอฟ ซี ค่ะคุณผู้ชมที่มี แปด แต้มนะคะ หลังจากนี้ดิฉันมีบทสัมภาษณ์นะคะคุณผู้ชมหลังเกมนัดสุดท้ายของทางโค้ชแบงค์นะคะของสโมสรน็อตกรุงเทพนะคะแล้วก็โค้ชฮิกุชิไดกิจากสงขลา เอฟ ซี จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ โค้ชแบงค์คะสำหรับหนึ่งแต้มในวันนี้ที่ได้จากสงขลาวันนี้โค้ชแบงค์รู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อผมพยายามที่จะพยายามเอาชนะให้ได้นะครับเพื่อเพื่อที่จะพาทีมขึ้นไปเล่นในรอบชิงที่สามให้ได้ครับแต่ก็ อืมอะไรอะไรมันก็ไม่เป็นใจสำหรับเราวันนี้ครับแต่ผมก็ชื่นชมเด็กๆครับแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ครับที่เขาเข้ามาเชียร์ครับก็ก็ผมว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วครับ
สำหรับฟอร์มของทีมโดยรวมตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดนี้เนี่ยโค้ชรู้สึกยังไงกับลูกทีมบ้างคะ
เอ่อผมมองว่าเรามีความคาดหวังสูงครับมันทำให้เรากดดันตัวเองครับก็ ก็อาจจะด้วยอายุของเด็กๆด้วยครับที่ที่ยังเป็นเด็กอยู่ครับแต่ก็คาดหวังว่า ในปีต่อไปเขาจะทำสำเร็จครับ
สำหรับวันนี้ผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้ได้ตามที่โค้ชหวังเอาไว้ คือวางแผนอะไรบ้างในอนาคตคะหลัง
เอ่อเรามีทีมใหม่ที่ต้องสร้างครับเพราะว่าวันนี้ปีนี้เรามีนักศึกษาจบหลายคนครับก็ ก็ต้องไปสร้างทีมกันใหม่ครับแล้วก็พยายามกลับมาในจุดเดิมให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
Hey, Kikuchi-san, from the first game until the last game, what are your thoughts of your team's performance so far?
Yes, uh, the play, our players did really, really, uh, really well, and they, they did the, their, their best. So I, I really appreciate from not only the five, five matches from the preseason, they always have hard work and uh, eff-, making effort to achieve our goal. So yes, the first uh, I want to thank to uh, our players, and also the, the I want to say that thank you to uh, our board who we, uh, give, uh, give massive support for us.
How do you feel about one goal today for this game?
Uh, well, not, not enough, to be honest, because we, we, we have to win. Uh, and yes, we know that we, uh, the depends on the promotion. For prom-, promotion, it depends on, uh, the another, uh, the opposition result. So yes, anyway, we, we have to win. We, uh, the one, one goal is not enough.
So one goal is not enough for your team, and the next season, and how do you plan about your team?
Yeah. Mm, I, I cannot I, I cannot think about <laughs> the, the next for our, our futures. So yes, just uh, yeah, let's see.
Yeah. And I have the secret to tell you. My birthday is tomorrow. Same as you.
Oh, really? Wow.
<laughs> Happy birthday.
Any uh, we have we have to give give, give you uh, the winning the game for, for, for your birthday and for, for my birthday too.
Yeah. お誕生日おめでとうございます。
ありがとうございます。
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 ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บังเอิญมากเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยคือวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะซึ่งก็ก่อนหน้าวันเกิดของดิฉันแล้วก็วันเกิดของโฮทิคุชิไปวันเดียวเองนะคะก็เป็นเรื่องบังเอิญมากนะคะพูดถึงหน้าร้อนนี้ค่ะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของอากาศที่ร้อนระอุดิฉันเชื่อว่าหลายคนคงจะคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวหนีร้อนในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะไปที่อาจจะไปดูซากุระสวยๆนะที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอนเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปชมสวนชวนฝันนะคะที่มีซากุระสีชมพูสุดโด่งดังนั่นก็คือสวนฮิโรซากินั่นเองนะสวนฮิโรซากิถือว่าเป็นสวนขึ้นชื่อนะคะในเรื่องของซากุระประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนเมษายนเลยทีเดียวนะคะนอกจากจะโด่งดังในเรื่องของซากุระแล้วก็ยังมีเทศกาลใบไม้เปลี่ยนสีอีกด้วยที่โด่งดังไม่แพ้กันนะคะจุดที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของสวนฮิโรซากิก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาดเลยก็คือปราสาทฮิโรซากินะคะโดยปราสาทแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นในสมัยเอโดะนะคะถือได้ว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่สถาปัตยกรรมอันมีค่าของประเทศญี่ปุ่นที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันนะคะนอกจากเรื่องของสถาปัตยกรรมอันงดงามแล้วนะคะที่สวนแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีสถานที่ยอดนิยมของแฟนๆอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรอีกด้วยนะคะเพราะว่าในสวนฮิโรซากิเนี่ยเขาจะมีต้นไม้โบราณอายุกว่า ห้าร้อย ปีที่ชื่อว่าเนซึโกะนะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งว่าคุโรเบะซึ่งตรงกับชื่อน้องสาวของตัวละครหลักอย่างคามาโดะทันจิโร่นะคะก็คือชื่อเนซุโกะนั่นเองนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีจุดหนึ่งที่เป็นไวรัลนะคะในโลกออนไลน์นั่นก็คือกิ่งไม้ของต้นซากุระเนี่ยจะทับซ้อนจนกลายเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของสวนที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาดเลยนะคะนอกจากนี้สวนฮิโรซากิเองก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารของปราสาทฮิโรซากินะคะเรื่องของประวัตินะคะแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับการซ่อมแซมกำแพงหินนะคะแล้วก็มีข้อมูลอธิบายต่างๆนะคะผ่านวิดีโอภาพฉายสามมิติแล้วก็จอ แอล ซี ดี ขนาดยักษ์นะคะรวมถึงของที่ระลึกเกี่ยวกับปราสาทฮิโรซากิด้วยนะคะมีสวนพฤกษศาสตร์ปราสาทฮิโรซากิมีพื้นที่กว่า เจ็ด หมื่นหกพันห้าร้อย ตารางเมตรนะคะต้องใช้เวลาเดินชมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะโดยที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้เพลิดเพลินไปกับต้นไม้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ต้นนะคะแล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชนิดนะคะอีกทั้งยังมีสถานที่พักผ่อนนะคะบูโตะคุเดนนะคะบูโตะคุเดนเนี่ยถูกสร้างในสมัยเมจิค่ะคุณผู้ชมเป็นสถานที่ฝึกจูเคนโดค่ะซึ่งเป็นสถานที่ป้องกันตัวของประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นศิลปะป้องกันตัวของประเทศญี่ปุ่นโดยใช้ดาบปลายปืนนั่นเองโดยตอนนี้ถูกเปลี่ยนมาเป็นสถานที่พักผ่อนนะคะมีสินค้าที่ระลึกจำหน่ายมีร้านกาแฟแล้วก็มีศาลเจ้าโกโคคุเป็นศาลเจ้าที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะอุทิศแด่วิญญาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดวงของเหล่าผู้คนจากจังหวัดอาโอโมริที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อที่จะปกป้องครอบครัวอันเป็นที่รักนะคะธรรมชาติแล้วก็ความสงบสุขของประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับบัตรชมของสวนนะคะคุณผู้ชมจริงๆก็มีบัตรหลากหลายแบบเลยทีเดียวแต่ที่เขาแนะนำกันก็จะเป็นบัตรผ่านหนึ่งวันค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเข้าชมปราสาทฮิโรซากิส่วนในนะกำแพงปราสาทส่วนเหนือนะคะแล้วก็สวนพฤกษศาสตร์ของปราสาทฮิโรซากินะคะแล้วก็สวนอนุสรณ์ฟูจิตะนะคะบัตรผ่านเนี่ยจะมีราคาตั้งแต่ ห้าร้อยยี่สิบ เยนนะคะของผู้ใหญ่นะส่วนเด็กเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เยนเท่านั้นเองนะคะนอกจากนี้นะคะสวนฮิโรซากิเนี่ยเขาก็ยังมี Wi-Fi ฟรีด้วยคุณผู้ชมให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะอันนี้คือสามารถที่จะไปต่อ Wi-Fi ที่สวนแล้วก็อัพรูปได้เลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยสนใจนะคะคุณผู้ชมที่จะไปชมซากุระที่ญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่าสวนฮิโรซากิเองเนี่ยคืออีกหนึ่งตัวเลือกเลยคุณผู้ชมนอกจากสถานที่ที่โด่งดังหลายๆที่ของประเทศญี่ปุ่นนะคะจริงๆก็มีหลายที่เลยทีเดียวที่สามารถไปชมซากุระได้แต่ว่าสวนฮิโรซากิเนี่ยคุณจะได้ชมทั้งสวนแล้วก็สถาปัตยกรรมด้วยนั่นเองนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัย